สวัสดีท่านผู้ชมท่านผู้ฟังทุกท่านยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องวันวันนิทานบันเทิง ก่อนจะไปติดตามรับชมรับฟังฝากกดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจทำคลิปต่อไปด้วยค่ะ เรื่องแรงกรรมตอนอดีตชาติขององคุลิมาล ท่านทั้งหลายคงเคยได้ทราบประวัติของพระองคุลิมาล พระอรหันตสาวกรูปหนึ่งของพระผู้มีพระภาคเจ้า ที่เคยเป็นโจรป่าฆ่าคน เก้าร้อยเก้าสิบเก้า คน แล้วตัดเอานิ้วมือมาร้อยเป็นมาลัยคล้องคอ ซึ่งภายหลังได้ฟังธรรมจากพระพุทธเจ้า จนได้ดวงตาเห็นธรรม และออกบวชบำเพ็ญธรรมจนได้บรรลุพระอรหันตผล หลายคนเคยตั้งคำถามเอาไว้ว่า คนที่ฆ่าคนบริสุทธิ์ตั้งมากมายขนาดนั้น ยังสามารถบรรลุธรรมได้อีกหรือ ดูไม่ยุติธรรมเอาแต่เลย นี่แหละความซับซ้อนแห่งกรรมละ ท่านอาจจะคิดว่าเป็นความไม่ยุติธรรมที่คน เก้าร้อยเก้าสิบเก้า คนต้องมาตายฟรี โดยที่คนฆ่ากลับได้บรรลุธรรม เข้าสู่นิพพาน ไม่ต้องรับผลอันใด แต่ถ้าหากว่าท่านได้รับทราบถึงแรงกรรมที่คน เก้าร้อยเก้าสิบเก้า คนได้ทำกับพระองคุลิมาลไว้เมื่ออดีตชาติ เชื่อเหลือเกินว่าความคิดตำหนิติเตียนว่ากรรมไม่ยุติธรรมในใจท่านจะจางหายไปสิ้น เรื่องอดีตชาตินั้นมีดังต่อไปนี้ อดีตกรรมที่ทำให้ถูกฆ่า ในอดีตกาลช่วงที่โลกว่างจากพระพุทธเจ้า พระองคุลิมาลนี้เคยเกิดเป็นชาวนา วันหนึ่งมีพระปัจเจ พระพุทธเจ้าองค์หนึ่ง เดินตากฝนผ่านมา ชาวนาได้เชิญท่านเข้าที่พัก ก่อไฟให้ผิง ผึ่งจีวรให้แห้ง และถวายภัตตาหารแก่ท่าน ต่อมาในอีกชาติหนึ่ง ได้เกิดในสมัยของพระพุทธเจ้าพระนามว่ากัสสปะ มีความเลื่อมใสในพระพุทธศาสนา และเป็นผู้ริเริ่มการถวายสลากพัดนมสด และถวายโรงผิงไฟแก่พระภิกษุในฤดูหนาว ด้วยอานิสงส์แห่งกรรมทั้งสองชาตินั้น เป็นปัจจัยให้ท่านได้บรรลุอรหันต์ ในชาติต่อมาด้วยความที่ถือกำเนิดของสัตว์ที่ยังมีกิเลส เป็นสิ่งที่หาความแน่นอนไม่ได้ อกุศลกรรมบางอย่างส่งผล ให้ท่านไปเกิดเป็นควายป่า แต่เป็นควายป่าที่มีพละกำลัง และความสามารถมาก ด้วยอานิสงส์แห่งบุญที่ทำไว้เมื่อสองชาติที่แล้ว สัตว์ทั้งหลายในป่านั้นไม่มีสัตว์ตัวใดที่จะมาต่อกรกับควายป่าตัวนี้ได้ แม้กระทั่งช้าง สิงโต เสือลายพาดกร เมื่อเจอควายตัวนี้เป็นต้องหลีกทางให้ ต่อมาควายป่าคิดว่าสัตว์ในป่านี้ทุกตัวปราบมาหมดแล้ว ไม่มีสัตว์ตัวใดเทียบเราได้ แต่สัตว์ในบ้านที่มนุษย์เลี้ยงไว้นี่สิ เรายังไม่รู้เลยว่าเก่งกาจขนาดไหน เห็นทีว่าจะต้องเข้าไปประลองกำลังดูเสียแล้ว ให้มันรู้ไปเลยว่าสัตว์ทั้งป่าและในบ้านไม่มีใครสู้เราได้ คิดแล้วควายป่าก็เข้าไปเที่ยวขวิดสัตว์เลี้ยงของชาวบ้านชาวเมืองจนแตกกระเจิงหนีกันหมด ทั้งช้างม้าวัวควาย ต่างก็ได้รับบาดเจ็บไปตามๆกัน ทำอย่างนี้ทุกวันเข้า ชาวบ้านก็นึกโกรธเคืองและชิงชัง จึงรวมกันวางแผนกำจัดควายป่าตัวนี้ ทำกับดักล่อเพื่อจับควายป่า โดยทำคอกขังสัตว์ข้างในให้แน่นหนา แล้วเอาไม้มากั้นเป็นทางเข้า ซึ่งทางเข้าจะกว้างและแคบลงเรื่อยๆ เมื่อเดินเข้าไป ตัวก็จะติดแล้วจะหันกลับหลังไม่ได้ ควายป่าเมื่อออกจากป่ามองเห็นสัตว์ในคอกต้องการจะสำแดงเดชก็วิ่งเข้าประตูไปหมายจะไล่ขวิดสัตว์ในคอกนั้นให้กระเจิง ปรากฏว่าวิ่งเข้าไปแล้ว ตัวกลับติดที่ไม้ จะเดินหน้าถอยหลังหันกลับอย่างไรก็ไม่ได้ คราวนี้ชาวบ้านทั้งหลายรวมกันได้ประมาณพันคน ทั้งชายทั้งหญิงทั้งเด็กทั้งผู้ใหญ่ ต่างก็พากันร้องโห่พร้อมใจกันเข้าทุบตี จนกระทั่งควายป่าตัวนั้นสิ้นใจ ก่อนสิ้นใจ ควายตัวนั้นได้ผูกอาฆาตชาวบ้านพวกนั้นไว้ว่า พวกเจ้ามีกันมากมายมารุมทำร้ายเรา ทุบตี ฆ่า ข้าเพียงตัวเดียว เกิดชาติหน้าฉันใดขอให้กูคนเดียวได้ฆ่าพวกเจ้าบ้าง ด้วยแรงอาฆาตที่ถูกฆ่าอย่างทรมานนั้น ส่งผลให้ควายป่าตัวนั้นมาเกิดเป็นจอมโจรองคุลิมาลในชาตินี้ ส่วนชาวบ้านที่รุมฆ่า ควายป่าในอดีตนั้นได้มาเกิดเป็นชาวเมืองพาราณสี ถูกโจรองคุลิมาลฆ่าทั้งหมด เก้าร้อยเก้าสิบเก้า คน กล่าวกันว่าในบรรดาชาวบ้านนั้น ทั้ง หนึ่งพัน คนนั้น มีเด็กหญิงคนหนึ่งที่ไม่ได้ยินดีในการฆ่าควายป่า แถมยังนึกสงสารมันด้วย ซึ่งต่อมาหญิงคนนั้นได้มาเกิดเป็นมารดาขององคุลิมาล ที่เกือบจะโดนฆ่า ถ้าหากพระพุทธเจ้าไม่ไปช่วยไว้ก่อน นี่เป็นเรื่องของแรงกรรม แรงอาฆาตที่องคุลิมาลกับชาวบ้านกระทำต่อกัน และผูกอาฆาตจองเวรกันมา ด้วยอานุภาพแห่งแรงเวร แรงกรรมนั้นทำให้ต้องมาเข่นฆ่ากันในชาตินี้ นี่ถ้าหากว่าพระองคุลิมาลไม่บรรลุธรรมก่อน ก็เห็นทีว่าเวรกรรมระหว่างทั้งสองฝ่ายคงจะไม่สิ้นสุดลงง่ายๆเป็นแน่ มีคำถามว่าคนที่ฆ่าคนตั้งมากมาย ทำไมยังได้บรรลุธรรม คำตอบคือ ขึ้นชื่อว่าการฆ่าแล้ว ผู้ที่ฆ่าพ่อ ฆ่าแม่ ฆ่าพระอรหันต์ เท่านั้น จึงจะไม่สามารถบรรลุธรรมในชาตินี้ได้ ฆ่าคนนอกนี้แม้มีจำนวนมาก ยังสามารถบรรลุธรรมได้ เพราะกรรมมีน้ำหนักไม่มากพอที่จะขวางพระนิพพาน ขอบคุณทุกการติดตามที่รับฟังและรับชม ขอให้ท่านมีความสุข สวัสดี